กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา ทำฝึกทำ รูปรีบอลนะ ผมเตรียมของก็แล้วกัน เพื่อได้ใช้ ทำรูปรีบอล ครับ ครับ ครับเอามานะครับแป๊บนึง กลับมาแล้วนะ เลิกอัดคลิป เนาะ มากันแล้ว เอ้ยผมเปลี่ยนมา ลองทำเป็นอนุสาวรีย์อเวฟก็แล้วกัน เพราะอเวฟไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้ว อนุสาวรีย์ให้มันหน่อยก็แล้วกัน วี วี เอฟ เวฟคุง อันนี้ผมก็จะ เอาคลิปลงช่องใหม่นะถ้าเกิดเป็นไปได้ น่าจะดีนะ เตียงอะไรวะ คุณครับ ไม่มีคนแก่สีไข่ เอาเป็นอะไรดีครับเอาเป็นอันนี้กันก่อนก็แล้วกัน ไอ้ขาเห็ด ทำสามศูนย์สามไหม ใช่ใช่ใช่ สร้างด้วยเหล็กก็แล้วกัน ก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมด้วยนะ แบตหมด นี่คือขาสองข้าง สร้างแค่ตัวเท่านี้ก็พอแล้ว อย่างนี้นะ ก็ สร้างอย่างนี้ แล้วก็สร้างมาอีกอย่างนี้ แล้วก็ ต่อไป ภาพต่อไปแล้วก็สร้างฮีโร่บาย เดี๋ยวผมจะไปศึกษา ให้มากกว่านี้ เรียบร้อย เปลี่ยนฟาร์มสู่สัตว์ ให้เปลี่ยน ตาเป็นดิน เนี่ยเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ก็ลากันไปก่อนก็แล้วกัน กาชิบหายเลย